หลังสงคราม ญี่ปุ่นค่อยๆฟื้นตัวจากซากปรักหักพัง แต่ในใจผู้คน ความทุกข์ ความเจ็บปวด และความหวาดกลัว ยังคงเต็มเปี่ยม ปัญหาในชีวิตประจำวัน ยังคงโหมซัดไม่ต่างจากพายุ ความทุกข์อยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ไม่ว่าจะเป็นความยากจน ความเจ็บป่วย หรือความขัดแย้งในครอบครัว หลายคนรู้สึกไม่มีที่พึ่งพิง แต่ในยามที่ความมืดคลุมหัวใจ แสงแห่งศรัทธาก็สามารถส่องเข้ามาได้ ศรัทธาไม่ใช่สิ่งลึกลับหรือห่างไกล แต่คือพลังที่ปลุกหัวใจมนุษย์ให้ลุกขึ้นสู้กับความจริงของชีวิต เมื่อหัวใจของคนหนึ่งเปลี่ยน ความสัมพันธ์รอบตัวก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม
ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง
เราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะ
ศรัทธาไม่ได้หยุดอยู่แค่การสวดมนต์ แต่ขยายออกไปเป็นการช่วยเหลือกันจริงๆ ในทุกมิติของชีวิตประจำวัน
เมื่อเราเชื่อมโยงหัวใจกัน ศรัทธาจะกลายเป็นพลังชีวิตที่ทำให้ทุกคนลุกขึ้นใหม่ได้ ศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงคำสอนที่สวยหรู แต่ต้องเชื่อมโยงกับชีวิตจริง และทำให้เรากล้าหาญยิ่งกว่าเดิมในทุกวันของชีวิต
จากบ้านหลังเล็กๆ จากการเปลี่ยนแปลงหนึ่งหัวใจ ศรัทธาก็ขยายไปสู่ครอบครัว จากครอบครัว สู่ชุมชน และในที่สุด สู่โลกทั้งใบ